สวัสดีค่ะ หมอน้ำอบจากเพจดวงดีนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ว่าความรักในแต่ละสถานะเนี่ยจะเป็นยังไงในช่วงนี้ สามารถดูได้ทุกช่วงทุกเวลาเลยนะคะ มา วันนี้เราก็จะมาทำนายด้วยไพ่ Oracle นั่นเองนะคะ มาที่สถานะแรกเลยของคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยคุณได้ไพ่เวทค่ะ การรออะไรอะ รอเนื้อคู่นะคะ รอไปเรื่อยๆ เพราะว่า ช่วงนี้ก็อาจจะแห้งนิดนึงมันไม่ได้มีคนเข้ามาอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนหรือว่าคนที่รู้จักเข้ามาในช่วงในเรื่องงานเรื่องการเรียนในช่วยเหลือชีวิตอะไรต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักในช่วงนี้ก็ อย่าเพิ่งไปโฟกัสเลยนะคะ ยิ่งรอนานๆก็ อาจจะคัดกรองคนดีๆ เข้ามาหาเราได้มากขึ้นนะคะ ต่อไปจะเป็นของคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนที่มีคนคุย คนที่มีคนคุยคุณได้ไพ่ Grow นะคะ ซึ่ง work มากๆเลยนะคะ กับคนนี้ คุณกับคนคุยของคุณเนี่ยพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้อย่างดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ จาก0อาจจะไปถึง100ด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้ามีอะไรบาดหมางหรือว่าขัดใจกันหรือว่ารู้สึกว่าที่จุดไม่เท่าไม่แบบไม่เข้ากันอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ตามนะคะ มันก็จะวนกลับมาแล้วก็ ขึ้น step step ไปเรื่อยๆแน่นอนค่ะ กับคนนี้ไม่น่าพลาด สุดท้ายนะคะจะเป็นของคนที่มีแฟนมีคู่ คนที่มีคู่นะคะ คุณได้ไพ่เสิร์ฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะคะ คุณกับแฟนของคุณก็มีข่าวดีว่าอาจจะเซอร์ไพรส์อะไรกัน หรือว่าจะพาไปเลี้ยงฉลองอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะเซอร์ไพรส์ของขวัญนะคะ เรามองว่า มีแน่นอนซื้อของมาให้หรือว่าพาไปกินของอร่อยๆ à la carte หรูๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นการ เพิ่มความหวานที่ดีมากๆเลยค่ะ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามช่องทางดูดวงของเพจดวงดีนะคะ ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ